Everest Sport นะครับผมตัวนี้เป็นตัวเพิ่ม Pack นะครับผมราคาล้านห้ากว่าๆแค่นั้นนะครับผมเพราะตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่ม package มาแล้วนะครับผมด้วยกล้องรอบคันนะฮะตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนหน้ามาใหม่เป็นหน้าสไตล์ Raptor นะครับผมพร้อมกับไฟสีสามจุด mini light นะครับผมแล้วก็พวกจะมี Adaptive Cruise Control ยังมีมาให้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เพิ่มกล้องรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับผม จัดมาในส่วนของด้านล่างก็เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะครับผมแบบนี้เลยนะฮะชุดแต่งวิกเตอร์เนี่ยจะมีงานกันชนหน้ากันชนหลังแล้วก็คิ้วล้อสีดำแบบนี้ด้วยนะครับผม นะฮะแล้วตัวนี้นะครับผม จะเป็นสีขาวมุกนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ที่ขาดไปได้คือตัวนี้ฮะตัวนี้เป็นล้อเดิมๆของเขานะแต่เปลี่ยนยางมาเป็นยาง อาร์ ที นั่นเองนะครับผมเป็นยาง Open Country นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จัดมาด้วยกล้องรอบคันเลาะสามร้อยหกสิบองศานะฮะกระจกเป็นสีดำนะครับผมตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ wrap หลังคานะเพราะบางคันจะ wrap หลังคานะครับผมแล้วก็จะใส่เบ้ารองมือจับมาให้แบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ ตัวนี้ไม่ได้ยกแล้วก็ไม่ได้โดดอะไรทั้งสิ้นนะฮะสำหรับคือตัวนี้คือเดิมๆของเขาเลยนะครับผมแล้วก็ฝาท้ายของเขานะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็น ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับผมแล้วก็ชุดกันชนด้านล่างนะครับผมจะเป็นงานวิกเตอร์ พร้อมท่อคู่นะครับผมตัวนี้เป็นท่อหลอกนะแล้วก็เซ็นเซอร์ของเขาจะมีอยู่ครบหมดอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีกล้องถอยหลังก็ไฟเบรกตรงนี้ด้วยนะครับผม นะฮะเดี๋ยวผมลองเปิดนะ เนี่ยตัวนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะฮะอะไรทุกอย่างเราคืนให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้เป็นโช้คไฟฟ้านะครับนี่เลยฮะ แล้วก็ปิดที่ตัวนี้นะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมด้านในสักครู่นะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ สำหรับด้านในคันนี้นะครับผมจะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับผมนี่เลยฮะแล้วก็ จอภายในตัวนี้จะอัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวผมลองไปเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับ จอภายในคันนี้นะครับผม จะเป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะครับผมพร้อมกับที่ชาร์จ wireless แล้วก็ตัวเกียร์เป็นตัวเกียร์หก speed นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เกียร์หก speed นั่นเองนะครับ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมก็ไฟหน้าเป็นแบบออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะครับผม Adaptive Cruise Control ที่พวงมาลัยทั้งหมดนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมกับรุ่น Everest Sport นะครับผม นี่ฮะรถดีๆ safety สักคันหนึ่งที่เราจะ วางขายกันในตลาดนะครับผมตัวนี้เลยแนะนำนะครับผมตัว Everest Sport นั่นเองครับยังไงฝากจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ